และ Tiny Town ของเรานะคะ ก็ได้เดินทางเข้าสู่ซิมคนที่ห้าแล้วค่ะ และซิมคนที่ห้าของเรานะคะ มีชื่อว่าไทเลอร์บลิสค่ะ ชุดแรกนะคะ ชุดลำลอง ชุดเป็นทางการ ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน ชุดไปปาร์ตี้ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน และชุดสุดท้ายชุดหน้าหนาวค่ะ ไทเลอร์นะคะ สไตล์การตกแต่งบ้านจะเป็นสไตล์ boho ค่ะ สีโปรดคือสีม่วง และทักษะคือการวาดรูปค่ะ สิ่งที่มินได้ทำเพิ่มมานะคะ ในบริเวณส่วนกลางก็จะเป็นโซนที่เอาไว้แบบดื่มกาแฟค่ะ ด้านในนะคะจะมีเครื่องทำกาแฟวางไว้ให้แบบนี้ค่ะ มีโต๊ะให้นั่งทานกาแฟในยามเช้านะคะ บริเวณโซนนั่งปิกนิกค่ะ และบริเวณด้านหน้าทางเข้า Tiny Town ของเราเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปตามติดชีวิตเจ้าไทเลอร์กันได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะว่าซิมทั้งสี่คนใน Tiny Town นั้นได้มาใช้สถานที่นี้กันครบทุกคนค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่ไทเลอร์ได้ค่ะ เงินของไทเลอร์ตอนนี้นะคะ ก็เป็นศูนย์ simoleon เรียบร้อยค่ะ เราจะเอาของทั้งหมดของไทเลอร์นะคะ มาขาย มีตังอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม simoleon ค่ะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ไทเลอร์มาวาดรูปแรกกันเลยค่ะ ไปแนะนำตัวกับเจ้าของพื้นที่นิดนึงค่ะ มีลูก้ามาด้วยนะคะ คือทุกคนก็คือมีครัวไม่ใช่หรอ ก็คือเหมือนมาต้อนรับเจ้าไทเลอร์นะคะ มาหยิบที่ cooler box กันทุกคนเลย โอเค กลับมาวาดรูปต่อก่อนค่ะ เป็นชายในฝันสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่วาดรูปแรกไปเมื่อกี้นะคะ ก็เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็เลยให้ไทเลอร์เนี่ยวาดรูปมาเรื่อยๆเลยทุกคนประมาณ อันนี้น่าจะเป็นรูปที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งจิตรกรรมตอนนี้ขึ้นมาที่ระดับสามแล้วค่ะ ก็อันนี้ขายได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะคะ มินยังไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวให้นางมานอนก่อน เดี๋ยวเราจะต้องเก็บตังค์ซื้ออันนี้นะคะ สี่ร้อย simoleon เพื่อที่เราจะเอารูปของเราเนี่ยออกไปขายนอกสถานที่ได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ไทเลอร์มีตังค์อยู่ สามร้อยสามสิบเก้า simoleon ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีจดหมายมาส่งนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าบ้านของดาเลีย แต่ว่านางเป็นจดหมายแบบว่าค่าน้ำค่าไฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จ่ายบิลไปเลยหก simoleon ตอนนี้ก็พอเขียวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวให้มาดูผลงานที่มีแรงบันดาลใจดีกว่า มีนะคะ แต่ว่าอยู่อันสุดท้าย โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราจะให้ไทเลอร์นะคะมาวาดรูปอีกสักที รูปนี้ของไทเลอร์เสร็จแล้วค่ะ ขายได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนาะ มีตังค์อยู่ สี่ร้อยห้า แล้วค่ะ จิตรกรรมขึ้นเป็นระดับสี่แล้วค่ะ โอเค อันนี้ขายได้ สองร้อยสามสิบห้า นะคะ ได้เป็นดาราแล้วจ้า เร็วมาก โอเค อีกรูป อีกรูป มีตังค์อยู่ ห้าร้อย สี่สิบนะคะ รูปนี้มีความมัดย้อมเหมือนเสื้อนางอยู่ โอเคค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ขายได้สองร้อยยี่สิบสองเลขสวยมาก เราวาดแบบอีกสักรูปนะคะ เราน่าจะต้องเก็บตังค์ไปอีกสักแบบเล็กน้อย เพราะว่าการวาดรูปนั้นก็คือจะต้องใช้เงินด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไม่มีเงินในการวาดรูปเอา โอเค อันนี้สองร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ จิตรกรรมขึ้นเป็นระดับห้าแล้วค่ะ รูปนี้ดูดีเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ขายได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบสามเอง งั้นมิ้นขอเก็บเป็นรูปนี้ไว้ก่อนละกันค่ะ แล้วก็วาดอีก โอเค อันนี้เสร็จแล้วขายได้สองร้อยห้าสิบเก้านะคะ เก็บไว้ก่อนสองรูป จากนั้นก็วาดอีก วาดรูปเสร็จเนี่ยก็มาขายผลผลิตเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปขายของไอ้เจ้าลูก้าต่อค่ะ มีตังอยู่เก้าร้อยแปดสิบสามแล้วค่ะ เก็บรูปนี้ไปก่อนอะทำการซื้อเจ้าอันนี้เลยอ่ะสี่ร้อยเนาะเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดขายบริเวณแบบว่าหน้า Tiny Town ของเราดีกว่านะคะ โอเค เติมเสร็จเรียบร้อยนะที่นี้ก็เริ่มขายของเลยค่ะอ่าราคาบวกกำไรเนี่ยนะสามร้อยเปอร์เซ็นต์
Two thousand years later.
อุ้ยขายได้ห้าร้อยสามสิบสองค่ะทุกคน ซื้ออีกไหมคุณพี่ หลังจากที่ขายได้ไปหนึ่งอันเนี่ยก็ยังไม่มีใครซื้อเลย อุ้ยหนึ่งพันทุกคนหนึ่งพันสามสิบหก simoleon อะตอนนี้เหลือเพียงแค่รูปสุดท้ายนะคะ อุ้ยไปแล้วค่ะ มีตังอยู่สามพันเจ็ดสิบห้า simoleon เราเอ่อเก็บอันนี้เข้ากระเป๋าเราก่อนเลยเดี๋ยวมินจะจ้างพนักงานขายของตรงนี้นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาซื้อของกินกันดีกว่าไหนๆก็เพิ่มเข้ามาแล้วอะเนาะเราก็มาสั่งอาหารเลยค่ะ อุ้ยต่อราคาก่อนดีไหมต่อราคาก่อนไทเลอร์มาเร็ว คุณนี่ก็ต่อรองหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฉันจะลดราคาทุกสิ่งบนโต๊ะนี้ให้คุณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ขอบคุณค่ะคุณพี่ สั่งอาหารลดราคากันดีกว่าค่ะอ๋อมีเครปไอศครีมนะคะ แล้วก็ยากิโซบะเนื้อซูชิทูน่าอูกินทูน่าดีกว่า แล้วก็สั่งเป็นไอติมดีกว่าค่ะ กินเป็นไอติมอ๋อวานิลาละกัน
Sonoy. Barafwa Winoxazar.
น่ากินมาก โอ้ my god ไอติมก็น่ากินมากเช่นกันค่ะ เออ กินสองอย่างเลยเหรอ
Ew.
เราซื้อเป็นแบบตู้อาบน้ำก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้อ่าซื้อเป็นอันไหนดี อันนี้สามร้อยอันนี้ห้าร้อยนะคะ ซื้อเป็นตู้อาบน้ำอันนี้ก่อนก็แล้วกัน จากนั้นก็ซื้อเป็นโถส้วมค่ะ มินคิดว่ามินจะใช้เป็นโถอันนี้นะคะสี่ร้อยโอเค จากนั้นเราก็ลบพุ่มฉี่ออกค่ะไอ้พวกเจ้าพวกนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเตียงน่ะจะต้องมีความโบโฮอ๋ออันนี้ได้ไหมอ่ะ พอที่จะมีสีม่วงอยู่ไหมนี่ไงนี้ก็ม่วงม่วงโอเค เราวางเป็นฐานบ้านอันนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ กำหนดตรงนี้เนยให้เป็นของไทเลอร์นะคะส้วมก็คืออยู่ข้างเตียงกันเลยทีเดียวเชียวทีนี้ลบเต็นท์ออกเลยค่ะ ก็ขยายออกมาเลย เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นตู้เย็นซึ่งซื้อเป็นอืมอันนี้ดีไหมทุกคน เราซื้อเป็นตู้เย็นอันจิ๋วๆแบบนี้ก่อนดีไหมเราใช้เป็นสีขาวดีกว่าแล้วเดี๋ยวอันอื่นๆเราค่อยใช้เป็นสีม่วงแปะหลังคาด้านบนเลยอะมีหลังคาแล้วนะคะแล้วก็ซื้อเสาใส่หน่อยดีกว่าโอเค นั่นก็คือมีความมาทำความสะอาดนะคะบริเวณส่วนกลางเอาพวกจานอะไรอย่างงี้ไปล้างให้โอ้ my god เป็นคนดีมากอาบน้ำ outdoor อีกแล้วนะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะพลังงานยังพอเขียวอยู่เนาะทีนี้ก็มาดูผลงานที่มีแรงบันดาลใจกันก่อนค่ะแล้วก็วาดรูปกันต่อเลย โอเครูปนี้เสร็จแล้วนะคะขายได้สองร้อยสิบสามเก็บไว้ก่อนจิตรกรรมของไทเลอร์ขึ้นเป็นระดับหกแล้วค่ะโอ้ my god ไปอย่างรวดเร็วมีความปวดฉี่เกิดขึ้นกลางคันค่ะมาแล้วก็เอาวาดรูปต่อเลยค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยเนี่ยรูปนี้ขายได้สามร้อยสิบเก็บไว้ก่อนเลยวาดต่อค่ะ รูปนี้ก็เสร็จแล้วเช่นกันค่ะขายได้สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเก็บเลยดีมากไทเลอร์วาดอีกนะคะวาดแบบเหนือจริงด้วยอ่ะไปขนาดใหญ่สุดเลย โอเคอันนี้ขายได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะเราขายไปเลยละกัน อีกรูปอีกรูปเดี๋ยวให้ไปนอนละตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดสามรูปนะคะที่จะเอาไปขายเนาะอันนี้สวยมากอ่ออันนี้ขายได้สามร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะแล้วนางก็จะไปกินกาแฟแล้วด้วยให้นางไปนอนก่อนละกันไทเลอร์มาขนาดตอนนอนยังน่ารักเลยอ่ะคนอะไรทำไมมันน่ารักขนาดนี้ โอเคตื่นเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ทำอาหารไม่ได้ใช่ไหมร้านตรงนี้ปิดไปแล้วด้วยนะคะกินอาหารจานด่วนจากตู้เย็นเลยค่ะแซนด์วิชแยมกับเนยถั่วค่ะไปอุ้ยหนวดเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> โกนหนวดไหมที่เราเลือกที่จะซื้อตู้อาบน้ำเนี่ยก็เพราะแบบนี้แหละเอาไว้แบบโกนหนวดนะคะรูปที่ขายนะคะตอนนี้มีอยู่สี่รูปวาดอีกสักสองรูปนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปขายเลย โอเคอันนี้ขายได้สามร้อยสี่สิบสี่นะคะวาดแบบตามต้นแบบบ้างอะเราวาดเป็นแบบมุมนี้นะคะน่ารัก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวยงามมากอันนี้ขายได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเองเหรอหนึ่งร้อยแปดสิบก็หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยโอเคไปขายดีกว่าเรามาตั้งขายกันตรงนี้บ้างไหมโอเคแล้วเราก็เอารูปนะคะมาเติมเลยหกรูปและนี่ก็คือผลงานของไอ้เจ้าไทเลอร์วันนี้ค่ะจริงๆแล้วมินชอบรูปนี้มากเลยอ่ะอยากเก็บไว้เองอ่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องขายไปก่อนนะคะเดี๋ยวให้นางวาดใหม่แล้วกันเนาะเพื่อที่เราจะเอาไปตกแต่งบ้านของเราดีกว่าลูกค้าเริ่มมากันแล้วนะคะมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะเสนอขายเลยเจ้าอลิสโอเค แนะนำตัวกับเจ้าอลิสด้วยนะคะ อุ๊ย ดาเลีย แนะนำตัวเลยค่ะ อุ๊ย ขายได้ ขายได้อีกแล้วค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ มีตังอยู่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ซิโมเลียนค่ะ เป็นไปได้ด้วยดีนะเนี่ยของไทเลอร์อ่ะ อุ๊ย ขายได้อีกแล้วค่ะ เริ่มอีกสักทีค่ะ เวลาหมดแล้ว โอเคนางก็คือมีความไม่เฝ้าโต๊ะค่ะ เพราะว่าอึดอัดเนาะ นางน่าจะปวดฉี่ อุ๊ย เดี๋ยวลาด เดี๋ยวลาดไม่ได้เลย ฉี่ก่อน โอเค มีความสุขละตอนนี้ กลับมาเฝ้าโต๊ะค่ะ ตอนนี้ทุกคนตรงนี้ก็เหมือนไม่ได้มาแบบดูรูปที่เราขายนะคะ เหมือนมาแบบ feel มอมอย ขายได้แล้วค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตอนนี้ ไทเลอร์มีตังอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เหลือรูปที่เรารักนะคะ เป็นรูปสุดท้าย ถ้าเวลาหมดเนี่ยเราขายไม่ได้เนี่ย เราจะเก็บรูปนี้ไว้เองนะคะ เวลาจะหมดแล้วนะคะ ได้เก็บไว้ใช้เองแน่เลย อุ้ย หายไปแล้วแต่ว่าตังไม่เพิ่มอะทุกคน โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น เหลือรูปนี้นะคะ ก็ขายไปเลย ทีนี้มีตังอยู่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตั้งเป็นครัวก่อนนะคะ ขออนุญาตลบกล่องตรงนี้ทิ้ง ลบอะไรต่างๆทิ้งไปให้หมดเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราตีเป็นแบบหน้าบ้าน โอเค เป็น feel แบบทางเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ละกัน เป็นครัว หมดแล้วดีตังอะยังพอมีตังอยู่นะคะ ของไทเลอร์นะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นแบบด้านบนด้วย เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาไว้เป็นห้องนอนค่ะ ทีนี้เราก็เอาห้องนอนแบบขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนเลยค่ะ ใส่เป็นบันไดลิงอ่ะ นางมีความแบบถูกที่สุดนะ เราก็ใส่เป็นบันไดลิงไว้เลย ย้ายตู้เย็นมาไว้ข้างในค่ะ แล้วก็ใช้เป็นอันนี้เลย เพราะว่านางมีสีม่วงที่น่ารักกรุบกริบนะคะ ของไทเลอร์เดี๋ยวเราวางครัวไว้ฝั่งนี้ด้วย ทีนี้ขยับตู้เย็นออกมาก่อน แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ เป็นมุม โอเค เอาตู้เย็นกลับมาวางนิดนึง ซึ่งเตาที่เราจะใช้กันอ่ะ จริงๆก็อยากจะใช้เป็นแบบอันนี้แหละ แต่ก็อยากเปลี่ยน feel บ้างอ่ะ ใช้เป็นอันนี้แล้วกันค่ะ สีขาว ประตูของไทเลอร์ห้องครัวขออนุญาตใช้เป็นเลื่อนๆบานนี้เลยค่ะ โอเค จากนั้นก็ติดเป็นหน้าต่างค่ะ หน้าต่างของไทเลอร์นะคะ เดี๋ยวมินใช้เป็นบานนี้ละกันโอเค ติดไปเลยยาวๆแบบนี้ ขยับเจ้าต้นนี้ออกนะคะ จะได้ไม่บังแสงธรรมชาติ สีวอลเปเปอร์ในครัวนะคะ เดี๋ยววินจะใช้เป็นอันนี้ก็แล้วกันค่ะ เป็นสีแบบขาวๆเนาะ โอเค พื้นนะคะ มินใช้เป็นของคอตเทจอันนี้ ติดตกแต่งเป็นพวกนี้นะคะ โอเค แล้วก็ใช้เป็นชั้นวางของอันนี้ค่ะ แล้วก็ติดเป็นตู้ค่ะ ตู้ที่มีความเข้าเซตเข้าธีมกันนั้น เป็นสีม่วงนะคะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคน แต่จริงๆนางก็มีความแบบตู้เข้ามุม เราใช้เป็นตู้เข้ามุมแบบนี้แทนดีกว่า โอเค ขยับทุกอย่างมาค่ะ ติดเป็นผ้าอันนี้นะคะไว้ เราจะต้องทุบกำแพงตรงนี้ออกนิดนึง แล้วก็เอาเจ้าผ้าอันนี้นะคะแปะไว้บริเวณเคาน์เตอร์เลย แล้วก็ตีกำแพงปิดค่ะ วางถังขยะก่อนเลยค่ะกันลืม ใช้เป็นถังอันนี้ละกันเนาะถูกดีหกสิบ simoleon เดี๋ยวเราจะได้แบบเหลือตังไปวาดรูปต่อนะคะ ขยับเตียงมาไว้ฝั่งนี้ค่ะ ทีนี้ด้านหน้าบ้านนะคะของไทเลอร์เดี๋ยวมิ้นจะติดเป็นวงกบโค้งอันนี้ไว้ วางไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีตังแบบว่าตีผนังด้านล่างเลยเนาะให้ไทเลอร์มาวาดรูปต่อเลยค่ะ ทักษะจิตรกรรมขึ้นเป็นระดับเจ็ดแล้วค่ะของไทเลอร์ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ขายได้สองร้อยสามสิบสี่ เราขายเอากำไรมาก่อนแล้วกันเนาะวาดอีกค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขายได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า วาดเป็นแบบคลาสสิกขนาดใหญ่นะคะ ตอนนี้นั่งมีความหิวข้าว เดี๋ยวให้ไปทำอาหารกิน ซึ่งไม่รู้ว่าไฟจะไหม้หรือเปล่าเอ่ย อุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นชิ้นโบแดงนะคะทุกคนขายได้ หนึ่งพัน เราจะรวยกันแล้วไทเลอร์ วาดภาพแบบเหมือนจริงอีกสักรูปอ่ะ รูปนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปทำอาหารกินดีกว่าเว้ยนี่ใครมาทำไว้เอ่ย ดาเลียนะคะ มาทำเค้กไว้ ให้นางมากินก่อนนะ เราก็ทำต่อเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วกันเนาะ ขออนุญาต save ค่ะ วิวบ้านของไทเลอร์ตรงนี้ก็ดูดีเหมือนกัน บ้านทุกหลังใน Tiny Town เนี่ยมินตั้งใจว่าแบบอยากจะติดแบบว่าหน้าต่างนะคะ ตรงโซนครัวเนี่ยให้แบบมองเห็นบริเวณแบบใน Tiny Town ทุกหลังเลย ซึ่งตอนนี้นางก็คือมีความง่วงค่ะ ขึ้นมานอนก่อน พักผ่อนกันสักเล็กน้อยค่ะ เออ อันนี้ก็คือมีความนอนแบบ outdoor ของจริงทุกคน เดี๋ยวนะหนวดขึ้นอีกแล้วเหรอ เออมันจะว่าวิวเกินไปค่ะ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ <laughs> วาดรูปกันต่อค่ะ ในตอนที่เงินเหลืออยู่ สามร้อยสิบสอง simoleon วาดรูปนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะให้ไทเลอร์นะคะออกไปขายของข้างนอกดีกว่า เอาอันนี้เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนเลย วาดรูปนางในฝันกันอีกแล้วจ้ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ขายได้ สี่ร้อยหนึ่งป่ะไทเลอร์ ไปเที่ยวกันดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่เมืองซียูแดดนะคะ จาก Love Struck กันแล้วค่ะ เมืองก็คือมีความสวยมากเนาะ เราจะไม่รอช้านะคะ ก็ตั้งแผงขายของกันเถอะ มีอยู่สี่รูปนะคะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ แล้วก็ทำการเฝ้าเลยค่ะ แล้วก็เริ่มขายของเหลือใช้เลย ลูกค้าเริ่มมากันแล้วนะคะ ทุกคน เราก็เสนอขายเลย อุ้ยค่ะ อุ้ย ห้าพันกับหนึ่งพันนะคะ คุณพี่ซื้อไปสองอันเลยเหรอ
Bajnika.
มีตังอยู่ หกพัน เลยค่ะ masterpiece ของเราก็คือไปแล้วค่ะ เวลาก็หมดลงเรียบร้อยค่ะ อีกสักทีนะคะ เหลืออยู่สองรูป ยังขายไม่ได้เลยทุกคน ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วนะคะ รอบที่สอง โอเค อีกรอบ อีกรอบ อุ้ยพันห้าค่ะ รอบที่สามนะคะขายได้พันห้ามาแล้วหนึ่งเหลืออีกแค่รูปเดียวเท่านั้นค่ะ สู้ๆนะไทเลอร์ โอ้โห เวลาหมดแล้ว อุ้ยพันหกค่ะ มีตังอยู่เก้าพันกลับบ้านกันเถอะไทเลอร์ ตอนนี้นั่งมีความหิวนะคะ ด้านในมีอะไรกินบ้างไหมอ่ะ มาให้กินข้าวกันตรงนี้เลยค่ะ สั่งอาหารเนื้อและชีสนะคะทานเล่นสิบ simoleon ไทเลอร์มาเล่นเปียโนหน่อยมา เล่นเปียโนพอฉ่ำแล้วนะคะ มาเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่านางจะขาดสังคมนะคะอุ๊ยคุณพี่คนนี้คือดาราเหรอ ขอลายเซ็นได้ไหมะ
Super Chupula.
เอาไปนั่งคนเดียวแล้วอะ
And Fabi Frenoy.
ไปกลับบ้าน เฮ้ยเดี๋ยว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 ที่ไหน ไม่ที่ไหนอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าไม่ในบ้านอ่ะหาไม่เจอทุกคนไม่ที่ไหนเอ่ย นี่หรอ ไม่ได้ไงเอ่ย เข้ามาดับไฟในนี้ได้เงินไปอีกแปดสิบสอง simoleon อ่ะ อันนี้เรายังไม่ต้องซื้อใหม่ก็แล้วกันเดี๋ยวมินค่อยเข้ามาซ่อมให้ <laughs> ทำบ้านให้เจ้าไทเลอร์ต่อดีกว่าค่ะ ตรงนี้เนาะมินก็ล้อมไปเลยค่ะตรงนี้เราจะยื่นออกมาแบบนี้ อยากจะใช้ของ Love Struck อีกแล้วอะมีความเผลอแพ็คใหม่เล็กน้อยเนี่ยก็ใช้เป็นของ Love Struck ดีกว่า ให้เป็นบานนี้ละกันเนาะสีขาวๆ ห้องน้ำอะห้องน้ำเราขยับออกมาอีกนิด โอเค แล้วก็เอาเข้ามาไว้ข้างในเลยอะขออนุญาตนะคะลบเสาทิ้งก่อน ห้องน้ำใหญ่เกินไปไหมไทเลอร์ เรามาทำการแบบว่าตกแต่งห้องนอนของเราก่อนดีกว่า โอเค ตรงนี้ก็เอาไว้แบบนี้ล้อมห้องไปเลยอะตรงนี้นะคะหดกลับไปนิดนึง บริเวณนี้ก็ติดเป็นหลังคาไปเลยอะ ฝั่งนี้เนี่ยก็ใช้เป็นหลังคาอันนี้ไปเลย ใส่กรอบนิดนึง ใช้เป็นกรอบไม้แบบนี้ จากนั้นนะคะติดไฟ ไฟในห้องน้ำก็อ่ะดวงนี้ละกัน เปลี่ยนสีให้มีความแบบว่าติดเหลืองๆนิดนึง กั้นตรงบริเวณอาบน้ำนะคะ แล้วก็ทาสี สีเราใช้เป็นจะต้องมีความม่วงอ่ะ อันนี้ก็ม่วงไหมม่วงหรือเทา ม่วงก็ได้อ่ะโอเค พื้นห้องน้ำค่ะใช้เป็นสีแบบขาวๆแบบนี้ไปละกันเนาะ วางเป็นแบบอ่างล้างมือเลยค่ะ อ่างล้างมือจริงๆเราก็ใช้เป็นแบบสีขาวๆไปเลยนะโอเคใช้เป็นอันนี้ จริงๆเราก็ใช้เป็นตู้แบบนี้ก็น่ารัก แล้วก็ไปเอาเจ้าชั้นไม้อันนี้นะคะมาวางไว้ด้านบนนิดนึง จะต้องขยายไหมเอ่ย ต้องขยายนางขึ้นมานะคะหนึ่งไซส์ ทีนี้ก็ต้องให้ไทเลอร์เนี่ยมาลองใช้บริการก่อนนะคะ ว่านางใช้ได้ไหม โอเคใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลดไซส์ลงมาแบบนี้ โอเค แล้วก็ตู้นี้ก็ลบทิ้งไปเลยค่ะ เอาอันนี้มาติดไว้ข้างล่างอีกอัน กระจกของไทเลอร์เนี่ยใช้เป็นบานนี้ วางเป็นผ้าเช็ดตัวให้หนึ่ง โอเค วางเป็นกระถางต้นไม้อันนี้นะคะไว้ เอากระดาษทิชชู่ไว้ด้านล่างนิดหนึ่งสบู่ล้างมือล้างใจ ผ้าขนหนูอันนี้ค่อนข้างใหญ่มากแม่ เราย่อไซส์เนี่ยแล้วก็วางไว้บนนี้เลย จากนั้นก็พวกหวีอาหวีอ่ะที่โกนหนวดใส่เป็นพรมเนี่ยอุ้ยพรมอันนี้ก็น่ารักเนาะเราวางเป็นพรมอันนี้เนี่ยไว้บริเวณนี้นิดนึงส้วมก็คือใหญ่เกินไปมากไม่ว่านะเราไปเอาแบบว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะใช้เป็นสีม่วงแล้วก็หันหลังเข้ากำแพงแบบนี้ตัวละสองร้อยเลยนะแม่นะประมาณนี้พอแล้วก็เอาส้วมไว้ตรงนี้เลยบริเวณนี้นะคะก็ห้อยเป็นแบบต้นไม้ดอกไม้ วางเป็นกระถางต้นไม้อันนี้ไว้อีกหนึ่งโอ้ my god ติดอันนี้ไว้ในห้องน้ำเลยได้ไหมอ่ะโอเคอะประมาณนี้เนาะข้างหลังเนี่ยก็วางเป็นแบบหนังสืออะไรงี้เพื่อแบบปวดท้องแล้วแบบเอออยากอ่านหนังสือทิชชู่เปียกนะคะวางไปเลยโซฟานะคะเข้าเซตเข้าธีมกับอ่าเตียงวางไปเลยสักสองตัวละกันโอเคทีนี้ก็เอาหน้าต่างอันนี้นะคะมาติดไว้ด้านหน้าด้วยแล้วก็ใช้เป็นบานใหญ่อันนี้นะคะสีขาวติดไว้ตรงนี้ด้วยติดไฟสักเล็กน้อยดีกว่าเราใช้เป็นไฟอันนี้นะคะมีความมอนสเตอร่าย่อไซส์ลงไปเลยอะวางไว้ด้านหลังตรงนี้โต๊ะกาแฟ ใช้เป็นไม้ไม้อันนี้นะคะหนึ่งอันแล้วก็สีขาวอันนี้มาวางทับย่ออันนี้ลงไปนิดนึงอ่ะวางไว้ประมาณนี้อ่ะเราใช้เป็นผืนนี้นะคะพรมทาสีบ้านนิดนึงสีบ้านก็คือทาเป็นสีม่วงนี้ไปเลยละกันยังไม่ได้วางไอ้นี้เลยทุกคนโต๊ะกินข้าว โอ้ my god เอาตรงนี้ออกนะคะมาวางเป็นฐานอันนี้ละกันเอามาวางไว้ด้านหน้าตรงนี้นะคะติดเป็นรั้วนะคะไว้ซึ่งขออนุญาตขยายออกมานิดนึงใช้เป็นอันนี้ดีไหมทุกคนสีขาวนะคะเก้าอี้ของไทเลอร์หรอใช้เป็นตัวนี้นะคะโอเคใช้เป็นประตูบานนี้เลยละกันออกมานั่งทานข้าวทานใจด้านนอกค่ะแล้วก็ปูพื้นเป็นพื้นแบบพื้นนี้ก็สวยอยู่นะคะขาวๆเอาเป็นสีประมาณนี้ละกันบ้านของไทเลอร์จะต้องเป็นสีม่วงนะคะด้านบนมินว่านะเราใช้เป็นไม้ไม้อันนี้นะคะสีขาวติดหลังคานะคะมินติดเป็นอันนี้บริเวณหลังคาด้านบนนะคะติดเป็นอันนี้ไปแล้วก็ติดเป็นหน้าต่างเนี่ยอันเล็กๆไว้แบบนี้อ่ะติดไฟบริเวณแบบห้องโถงนิดนึงห้องครัวอีกนิดนึงก๊อปเจ้าไฟอันนี้นะคะขึ้นมาไว้ข้างบนโอ้ทุกคนจริงๆนะเราหันเตียงไว้แบบอ่าฝั่งนี้นะคะแล้วก็ติดเป็นแบบประตูเนี่ยอันเล็กๆแบบนี้เราก็สามารถแบบว่าใช้ห้องใต้หลังคาได้แล้วก็ปูพื้นในนี้ไปเลยอ่ะจริงๆอ่ะพอมันเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็เออเป็นแบบนี้ไปเลยทีนี้ก็ตังหมดแล้วค่ะเราต้องเก็บตังไว้ให้เจ้าไทเลอร์เนี่ยได้วาดรูปด้วยเนอะบ้านแกอลังการเกินไปป้าดูบ้านคนอื่นเขาดีบ้านหลังจ้อยมากเลยอ่ะมิ้นขอใส่เป็นแบบไอ้เจ้าอันนี้นิดนึงนะคะติดไว้ตรงนี้หรือว่าจริงๆแล้วด้านบนเนี่ยม่วงไปเลยละกันทั้งหลังเราจะเอาเสาอันนี้นะคะมาติดบริเวณนี้แล้วก็ตรงหลังคาด้านบนด้วยอ่ามิ้นเอาหลังคาอันนี้ลงไปอีกดีกว่าเพื่อที่เดี๋ยวเราจะติดหน้าต่างนะคะจริงๆมินว่าหน้าต่างอันเนี้ยก็น่ารักอ่ะอ่าเราติดไว้แบบนี้ก็ก็พอได้อยู่ โอเคเหลือตังค์อยู่ร้อยสี่สิบสี่เลยเหรอ ลบดอกไม้ใบหญ้าโอเค ลบไอ้เจ้าอันนี้ด้วยร้อยหกสิบ simoleon ลบให้หมดเลยค่ะ ต้นนี้ก็ลบไปก่อนเนาะสำหรับวันนี้นะคะบ้านเราก็ไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ซึ่งมินและเจ้าไทเลอร์นะคะก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว เจอกัน part หน้าสวัสดีค่ะ โอ้ ทุกคนลาปุ๊บนะคะระเบิดลงปึ้ง ดับเลยค่ะไฟอะได้กลับมาสองร้อยสี่สิบสอง